ยามผจญพ้องภัย ใครจะเคียงข้างเรา มีเพียงเธอนั้นเข้าเสี่ยงภัยอาถรรพ์ ครั้นเธอช่วยพ้นภัยฉันมั่นใจนักฟ้าคงบันดาลมอบหมายหน้าที่การงานตำรวจหาญกล้า บางคราวเวลาค่ำคืน เธอยังต้องตื่นมา ออกไปเผชิญหน้ากันกับคนปองร้าย แม้จะน่าพรั่นพรึงถึงต้องฝ่าฟันแสนอันตรายแต่สังคมคงวุ่นวายหากไม่มีเธอป้องกันด้วยเธอเพราะมีชีวิต ไม่เคยคิดถึงตัวเธอเองอยากเย็นเพียงไหน ไม่เกรงยอมถวายกายใจคุ้มครองพี่น้องพ้องไทยทั่วฟ้า อยากขอบคุณจากหัวใจปวงประชา เพื่อเธอตำรวจกล้าหาญยอมจะเจ็บร่างกายเพื่อเข้าไปช่วยเด็กน้อย คนชราเฝ้าคอยพึ่งพาอาศัย เพื่อหน้าที่การงานต้องจากคนรักเพื่อนพ้องไปไกล ถ้าชีวาวางวายฝากครอบครัวไว้ให้ฟ้าคุ้มครองด้วยเธอเพราะมีชีวิต ไม่เคยคิดถึงตัวเธอเองอยากเย็นเพียงไหน ไม่เกรงยอมถวายกายใจคุ้มครองพี่น้องพ้องไทยทั่วฟ้า อยากขอบคุณจากหัวใจปวงประชา เพื่อเธอตำรวจกล้าหาญ ความรักยิ่งใหญ่กว่านี้ไม่มีซึ่งผู้หนึ่งจะมอบชีวิตเพื่อช่วยผู้คน เพื่อพิทักษ์รักษาปวงชน และรับใช้องค์ประมุขของไทยชั่วฟ้า เธอเพราะพลีชีวิต ไม่เคยคิดถึงตัวเธอเองอยากเย็นเพียงไหนไม่เกรงยอมถวายกายใจคุ้มครองพี่น้องของไทยทั่วฟ้า อยากขอบคุณจากหัวใจปวงประชา เพื่อเธอตำรวจกล้าหาญ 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 มอบใจรัก ให้ทั้งดวงแสนห่วงและแสนภักดี ภาระ หน้าที่เธอมี อุดมคติ ตำรวจไทย เฝ้าคอยตระเวนตรวจตรา ผืนน้ำแผ่นดินฟ้าไกล ค่ำเช้า เธอเฝ้าเสี่ยงภัย ลาไต ถึงชีพมาลาย ไม่หวั่น ไม่ขลาดกลัว ปราบคนชั่วเหล่าคนร้าย หวังสุข สู่เพื่อนไทย หากชีพสลายร่างกายสู่พสุธา ดังดวงดาวร่วงจากฟ้ามน สายฝนคือหยาดน้ำตา คิดถึง อยู่ทุกที่ว่า สิ้นฟ้า ไม่สิ้นรักเธอ คืนแรมริบหรี่มีเพียงแสงดาว แวววามวับวาวฉันรักดาวโอ้ดาวแสนซื่อ ไม่เคยลืมจะพาดังคำร่ำลือเหมือนคนดังเด่นนามระบือ คนนั้นคือดารา ดาวระยิบอยู่ดูงามละลาน แต่ดาวสามพรานวะวับ วามเด่นงามยิ่งกว่า ตลอดวัน เชิดฉันงามระยับตาฉันและเธอต่างรอเวลา ให้ดาวนั้นมาเป็นของเธอ ฝันฉันฝัน สักวัน ฉันคงได้ข่าว ทุกคืนมองดาวสุขใจเสมอ อยากเห็นดาวตกลงที่ตรงบ่าเธอ สุขหัวใจจริงเออจะคอยปรนเปรอให้ความอบอุ่น ติดดาวที่บ่ากลับมาให้ชม ดูน่านิยม ทุกสังคมกล่าวชมหอมกรุ่น อนาคต สดใสเป็นชายสมบูรณ์ทั้งเชิดชูแห่งวงตระกูลกับคนรักคุณเป็นขวัญดาว ฝันฉันฝัน สักวัน ฉันคงได้ข่าว ทุกคืนมองดาวสุขใจเสมอ อยากเห็นดาวตกลงที่ตรงบ่าเธอ สุขหัวใจจริงเออจะคอยปรนเปรอให้ความอบอุ่น
ด้วยสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ติดดาวที่บ่ากลับมาให้
มีประกาศลงวันที่ สิบเอ็ดมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรื่องรายชื่อข้าราชการตำรวจที่มีอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ และพ้นจากราชการเมื่อสิ้นปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้เกษียณอายุราชการ ตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช เกียรติให้กับข้าราชการตำรวจผู้ครบวาระการปฏิบัติหน้าที่ สำหรับพิธีมอบประกาศเกียรติคุณให้แก่ข้าที่ตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชจัดขึ้นในวันนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเรียนขอเรียนเชิญพลตำรวจตรีสมชายซื่อต่อตระกูลพิธี ผู้บังคับบัญชาแขกผู้มีเกียรติ ของผู้เกษียณอายุราชการ ชมการแสดงของนักศึกษาวิทยาลัยนาฏศิลป์นครศรีธรรมราช
ได้ชมฟังเพลงจาก
เชิญนะครับเชิญ
ทางโรงแรม
อ่า
นกยูงมาอยู่เสือสลอ
ครับนั่งเชิญประจำที่ได้นะครับ
จอยซองงามผูกความแดนดี
ส่วน
ของคุณสตรี แม่เวียงพิงสาวเครือฟ้า แต่สาวบัวบาน ลกา มุกดาบุษรา
ยามผจญพ้องภัย ใครจะเคียงข้างเรา มีเพียงเธอนั้นเข้าเสี่ยงภัยอาถรรพ์ ครั้นเธอช่วยพ้นภัยฉันมั่นใจนักฟ้าคงบันดาลมอบหมายหน้าที่การงานตำรวจหาญกล้า บางคราวเวลาค่ำคืน เธอยังต้องตื่นมา ออกไปเผชิญหน้ากันกับคนปองร้าย แม้จะน่าพรั่นพรึงถึงต้องฝ่าฟันแสนอันตรายแต่สังคมคงวุ่นวายหากไม่มีเธอป้องกันด้วยเธอเพราะมีชีวิต ไม่เคยคิดถึงตัวเธอเองอยากเย็นเพียงไหน ไม่เกรงยอมถวายกายใจคุ้มครองพี่น้องพ้องไทยทั่วฟ้า อยากขอบคุณจากหัวใจปวงประชา เพื่อเธอตำรวจกล้าหาญ ยอมจะเจ็บร่างกายเพื่อเข้าไปช่วยเด็กน้อย คนชราเฝ้าคอยพึ่งพาอาศัย เพื่อหน้าที่การงานต้องจากคนรักเพื่อนพ้องไปไกล ถ้าชีวาวางวายฝากครอบครัวไว้ให้ฟ้าคุ้มครองด้วยเธอเพราะมีชีวิต ไม่เคยคิดถึงตัวเธอเองอยากเย็นเพียงไหน ไม่เกรงยอมถวายกายใจคุ้มครองพี่น้องพ้องไทยทั่วฟ้า อยากขอบคุณจากหัวใจปวงประชา เพื่อเธอตำรวจกล้าหาญ ความรักยิ่งใหญ่กว่านี้ไม่มีซึ่งผู้หนึ่งจะมอบชีวิตเพื่อช่วยผู้คน เพื่อพิทักษ์รักษาปวงชน และรับใช้องค์ประมุขของไทยชั่วฟ้า
ผู้แทนประธานชมรมแม่บ้านตำรวจงานงานตำรวจ ข้าราชการตำรวจที่เกษียณอย่างยิ่งนะครับที่ได้เป็นตัวแทนของข้าราชการตำรวจผู้เกษียณอายุราชการ ในการกล่าวแสดงความรู้สึกในวันนี้ กระผมขอขอบคุณท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช ที่ได้กรุณา จัดพิธีมอบประกาศเกียรติคุณ และงานเลี้ยงแสดงมุทิตาจิต ให้แก่กระผม และเพื่อนข้าราชการตำรวจที่เกษียณอายุราชการในครั้งนี้ ตลอดระยะเวลาในการรับราชการตำรวจ พวกเราทุกคน ได้ปฏิบัติหน้าที่ของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์อย่างเต็มกำลังความสามารถ ทุ่มเทกำลังกายกำลังใจ สนองนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ยึดหลักอุดมคติตำรวจ ในการบำบัดทุกข์ บำรุงสุขให้กับประชาชน แม้ว่าบางครั้ง ในการปฏิบัติหน้าที่จะต้องเผชิญกับปัญหาอุปสรรค ความยากลำบาก ความผิดหวัง แต่ทุกคนก็สามารถผ่านมาได้ด้วยความภาคภูมิใจ และความสำเร็จ จนมาถึงปลายทางของชีวิตการรับราชการอย่างสง่างาม เป็นเกียรติต่อตนเองและวงศ์ตระกูล ในช่วงเวลาใกล้นี้ที่เราทุกคนจะต้องอำลาชีวิตการรับราชการนั้น พวกเราตระหนักและรู้สึกมาเสมอว่า ตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช เปรียบเสมือนบ้านที่เรารักหลังหนึ่ง ที่ให้ความอบอุ่น ให้ประสบการณ์ ให้ความรู้และสิ่งที่มีคุณค่ากับชีวิตมากมาย หากมีโอกาสพวกเราก็พร้อมที่จะช่วยเหลือ สนับสนุนงานของตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช งานของตำรวจภูธรภาคแปด และงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติอย่างเต็มกำลังความสามารถตลอดไป กับผมในนามตัวแทนของผู้เกษียณอายุราชการ ขอขอบคุณท่านผู้ว่าการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช รวมถึงผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน และสุดท้ายนี้ กระผมและผู้เกษียณอายุราชการ รู้สึกซาบซึ้งเป็นอย่างยิ่งในการจัดงานครั้งนี้ และ พวกเราจะเก็บเป็นความประทับใจ และเป็นความทรงจำที่ดีตลอดไปขอบคุณครับ
ค่ะขอขอบคุณนะคะท่านผู้กำกับกิตติศักดิ์รักสวัสดิ์นะคะ
ชีวิตต้องผจญ อย่าปล่อยมือ ใจให้สมอดทาง อย่าปล่อย
ชั่วชีวิตหนึ่ง
ว่าไม่มีวันจากกันจะเคยมา
ซาบซึ้ง ไม่รู้วันวาย ตราบชั่วดินฟ้ามาลาย
ค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ไม่เสื่อมคลายใจ
รักผูกพัน
นะครับท่านผู้การตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมการกทลผู้แทนจากท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด
รักสถาบัน สถานที่เคยสร้างสรรค์
นะครับได้ขอบคุณ
เคยอยู่
ข้าราชการตำรวจนะครับที่ได้ทำงานโดยเฉพาะผู้ที่จะเกษียณอายุราชการทั้งเจ็ดสิบกว่าท่าน
ร่วมกัน สายจิตสัมพันธ์จนวันจากไป
ในชีวิตราชการการทำงานของท่านก็คงได้ช่วย
ความหลังครั้งก่อน
ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ชาวจังหวัดนครโดยเฉพาะชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยในทุกโอกาสคงจะทุกภารกิจนะครับไม่ใช่เพียงเรื่องของอาชญากรรมเรื่องของยาเสพติด
สะท้อนสถานดวงใจ คร่ำครวญเฝ้าหวนอาลัย จะมีใคร
น้ำท่วม
คอยคิดห่วงกัน
ก็ตำรวจนะครับโควิดก็ตำรวจผมก็ขอขอบคุณแทนพี่น้องชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชส่วนหนึ่งนะครับ
เคยเอื้ออาท ร จากจรด้วยความโศกสัน
การทำงานของพี่น้องตำรวจที่เกษียณอายุราชการไปแม้ว่าท่านจะเกษียณอายุราชการไปแล้วนะครับแต่ความรู้ความสามารถประสบการณ์ของท่าน
ฝากใจ สัมพันธ์ คอยห่วงใยกันมันในไม
แทนนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช
ตร
ท่านรองผู้บังคับการ
เกษียณอายุ
ผู้แทนประธานชมรมแม่บ้านตำรวจ
ภาระกิจใหญ่
ข้าราชการตำรวจที่เกษียณอายุราชการ
ยิ่งคิดยิ่งภาคภูมิใจ
จากคำกล่าวรายงานได้ทราบว่าในปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ก้าวสู่วัยพักผ่อนชีวิต
มีข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช
จากจรจำลา
ครบเกษียณอายุราชการจำนวน เจ็ดสิบนาย
น้ำตาหลั่งรินไหลปรี
ซึ่งบุคลากรดังกล่าวล้วนเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพ
ชั่วชี วิตนี้
มีประสบการณ์ มีความรู้
ไม่มีวันลืมเลือนไป
มีความสามารถเฉพาะตัวสูง ดังนั้นเพื่อเป็นการตอบแทนคุณความดีและเชิดชูเกียรติ
ชั่วชี
แก่ข้าราชการตำรวจที่ครบเกษียณอายุราชการ จึงได้จัดให้มีพิธีมอบประกาศเกียรติคุณขึ้นในวันนี้ พวกเราคือสายเลือดตำรวจไทย สายเลือดตำรวจนครศรีธรรมราช และที่สำคัญที่สุดคือพวกเราคือครอบครัวตำรวจ
เกียรติวินัยทหารตำรวจ อาคมพิทักษ์สันติราชไทย ถึงตัวจะตายก็ช่างมันไม่เคยคำนึงถึงชีวัน เอาประทานเราร้ายเพื่อประชา เป็นกล้านั้น เราฝึกกายาทุกวันแข่งกับเหล็กนั้นตำรวจไทย ด้วยประชาไม่ว่าคนไหน เราอยู่ในประชาอุ่นใจทั่วกัน ตราบไปในเผาพานไม่เกียจกล้ากล้านั้น เราฝึกกายาทุกวันแข่งกับ ใช่โย ใช่โย
ขอบคุณค่ะ ที่ ใกล้ๆผู้การ
ครับท้ายให้กับผู้เกษียณอายุราชการในวันนี้นะครับ
สัญญาด้วยหัวใจ
ผู้ว่า การราชการนะครับ
เพราะความรักเป็นเครื่องห่วงใย
ต่อไปพวก
ด้วยใจผูกพันมั่นคง
สื่อครอบครัว
ด้วยความดี
ขอบคุณผู้บริหารทุกท่านนะครับที่
นั้น ความ
เกียรติของ
จากไปแล้วคำหนึ่ง ประทับดวงใจ
ยินดี กับ ข้าราชการตำรวจทุกท่านนะครับ รู้สึกว่าความภาคภูมิใจ น้องบิดาพี่น้องกันทั้งหมด เจ็ดสิบ
วันนี้มายี่สิบ
ขอบคุณครับน้อง
ท่านนะคะ ท่าน
ที่ประกอบแนว
ท่าน
มาจากความตกบกพร่องในภารกิจแสดงออกมาเพื่อความ